สวัสดีครับผม มื้อนี้มาเบิ่งอันชาวนา ไอ้นาน้อยนะครับ นาบ่ใหญ่ เพิ่นอันเฮ็ดหยังบ่ครับ
โอ้ย ปลูกข้าวนี่ล่ะ
บ่
มันลำบากเด้
ลำบาก
เพื่อสิได้ข้าวแต่ละเม็ด
คือบ่ไถเอาครับ
โอ้ย ไถบ่ได้ มันน้อย
โอ้ โอ้ย เพิ่นว่า เพิ่นสิมาดำนาครับนี่ กล้าเพิ่นจักมัดบ่ กล้า 10 มัดครับ จักสิดำแบบใดนี่ โอ้ เพิ่นสิจุ่มไว้แบบใดบุนี่ โอ้ย คักแน่ยังวะ
โอ้ย ลำบาก ลำบาก
โอ้ ลำบากบ่ครับ
ลำบาก เพื่อสิได้ข้าว เงินก็บ่ได้นำหมู่ดอก
ตัวนี้ ตัวนี้ก็สาม สามก็ส่ำกันแล้วกับดำนะครับ บ่ต่างกันปานใดดอก
เอา พอเลยนี่
ฮะ
พอเลยนี่
อายคนบ่ได้นี่ โอ้ย ลงยูทูบ FC เพิ่นเบิ่งนี้ ว่าชีวิตการอันดำนามันเป็นจั่งใด มันลำบากบ่ ซุมื้อมีแต่หว่าน บ่ ข้อยว่าสิลงไปถ่ายอยู่ของลุงนั่นนะ ไอ้พ่อเอ้ยเงินนะ
เพิ่นดำเพิ่น
ดำไถนาดำเพิ่น เพราะว่าบ้านเฮาบ่มีแล้วเนาะเดี๋ยวนี้ หายาก เด็กน้อยลืมหมดละ
โอ้ย เด็กน้อยบ่ฮู้นำ
หมู่เด้อดำนาแบบใด ขนาดสามเขามันยังสิบ่ฮู้
โอ้ย บ่ฮู้
มาแต่ไสแม่ค้า ไปแต่ไส แม่ ไปหยัง ส่งไผ เมียข่อยลองลักซื้อนมอยู่เด้นี่ นมเปรี้ยว เอาดำให้เบิ่งแหน่ไว้ จักกอไว้
โอ้ย เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนจะได้ดำก่อน ดำน้ำผุนก่อนมา เร็ว เฮ็ดให้พวก FC เพิ่นเบิ่งแหน่ เพิ่นบ่เคยเห็นดำนาแบบใด ดำเพิ่นเบิ่งแหน่จักกอสองกอนี่ มาเบิ่งเด้อครับ วิธีดำนา จื่อได้บ่บุล่ะ บ่ลง บ่ อัน พวกเกิดมาใหญ่รุ่นว่าบ่ฮู้ มาเบิ่งเด้อ มันเป็นคลองน้ำดอกครับนี่ ได้อยู่ดอกสอบหนึ่ง คือว่าสอบกว่ามาจักนี่ สอบกว่าเกือบสองสอบพุ้นแหละ
มันงาม
เออ คันมันงาม แต่ว่าข้างทางงามอยู่แล้วล่ะ จักน้ำหยังไหลมาผ่านนี่
จักน้ำกระดูกคนเนาะ
เบิ่งเด้อครับเด้อ พิธีดำนาบัดนี้
โอ้ย เป็นอย่างนี้
นี่แหละครับ นี่ ต้องจุ่มน้ำก่อนครับ นี่ พีออก เอาเทื่อละกอ โอ้ เอาเทื่อจักกอครับ
โอ้ย เทื่อละสามก็พอ
เทื่อละสามบ่ นี่ครับ ปักลงไป ปักลงไป เดี๋ยวอีกประมาณจัก 2 อาทิตย์ เดี๋ยวผมมาถ่ายคลิปเบิ่งอีกว่ามันสิเปลี่ยนแปลงแบบใด
สุดยอด
เขียวแล้วนี่ นี่ละ ถอดเสียบ ถอดเสียบครับ
นี่มันแก่น เสียบบ่ได้
เนี่ย เสียบบ่ได้นะ
แข็ง
บัดจังหนึ่งคือมักแท้ในก้อนแก่นนี่แม่นเสียบยากไหม
โอ้ ตัวไหนมันของมัก
นี่แหละครับ เฮ็ดนา เฮ็ดแนวนี้แหละเด้อ พวกเด็กน้อยบ่ทันฮู้นะครับ ว่าดำนาแบบใด ดำนาแล้วนี่ครับ บ่แม่นสามเขาเด้นี่
ดำนาแล้วแบบนี้
สามเขาก็แบบวิธีเดียวกันนี่แหละ แก่นโลด แก่นแฮงบ่
ก็บ่ปานใด
บ่ เอาไว้ให้ลูกชายจะเบิ่งเอา เอาส่ำนี้เลยครับพี่น้อง จบคลิปละ